ครับสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มาวัดปู่เททองนะครับเนาะครับก็มาเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ด โบสถ์นะครับเนาะว่าเพิ่นบูรณะไปฮอดไสแล้วครับก็ติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยเด้อครับเด้อครับมื้อวานนี้นะครับเนาะ ยิ้มแล้วรวยได้ยินปู่ทวงพุ่งพระสังกัจจายนะครับเนาะว่า อยู่พุ่งองค์ปู่สังกัจจายจะมีโชคมีลาภนะครับเนาะมีตัวดีเดี๋ยวทางช่องยิ้มแล้วรวยไปติดตามเบิ่งให้นะครับเด้อว่ามีตัวใดครับติดตามครับ นี่เป็นปูพุ่งปูนะครับเนาะเบิ่งดีๆเลยครับเด้อมันอยู่สูง ยิ้มก็เลี้ยวเบิ่งบ่เห็น ครับ ยิ้มซูมเบิ่งให้เด้อครับเด้อว่าเห็นตัวใด อยู่พุ่งเพิ่นก็เห็นแต่เลขศูนย์แหละครับ นี่ครับเห็นเป็นเลขศูนย์แหละ ครับอยู่พุ่งเห็นเป็นเลขศูนย์นะครับเนาะมองสะดือเพิ่น ครับเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อเป็นวงกลมบ่ครับ ครับ ครับ เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาทางคลิปเลยนะครับเด้อ ครับครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องนะครับเด้อ ครับ นี่นะครับเนาะสร้างกำลังบูรณะโบสถ์ ครับอันนี้องค์ปู่พญานาคเนาะครับเนาะ ครับ ครับสร้างกำลังบูรณะโบสถ์เด้อครับเด้อ อ้าวไปแล้วไปแล้วพ่อ
ใกล้แล้ว
ครับ
ว่าจะแล้วมื้อนี้ล่ะ
เก็บกระเบื้อง
แม่น
เอามองทางหน้านี่เก็บบ่ครับมองทาง
จังว่าเพิ่นว่าซ้ำนี้เพิ่นสิให้ปูต่อบ่คือจังไดจัง
มันก็สิเป็นจุด มันคือเป็นจุดๆจังซี่ครับ
ต้องถามผู้รับเหมาอีก
มันก็เป็นได้เบิ่งแล้วไม่จุดๆนี่ครับ
เพราะว่า เพิ่นว่าเก้าเด้เก้า 10 9คูณ10มันก็ฮอดแค่นี้ ต้องถาม เสียซึ่งเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นสิปูต่อไปอีกบ่คือจังไดเพราะกระเบื้องมันก็เหลืออยู่คือจังได
ครับ จังซี่ก็เก็บจังซี่บ่พ่อนะ
เออนี่อันนี้สุดแล้วล่ะอันนี้สิเก็บปูน
เออ
สิแต่งปูน แต่งปูนเรียบถ้าเพิ่นบ่ปูต่อนี่ก็สิไปแต่งปูน
บ่ปูเบิดก็บ่เป็นตาเบิ่งแล้วเนาะ
อืม
ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเด้อครับเด้อ
มันเหลืออยู่ประมาณ3
โบสถ์กระเบื้องเพิ่นก็กำลังจะปูเสร็จเนาะครับเนาะ หน้าต่างโบสถ์เพิ่นก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ครับนี่คือเป็นหน้าต่างโบสถ์นะครับเนาะ เป็นหน้าต่างไม้ครับสร้างเพิ่นก็ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อย เป็นหน้าต่างไม้งามดีอยู่ครับ ครับ ลงสแลกอย่างดีนะครับเด้อ ครับในสร้างก็ได้บูรณะใหม่เนาะครับเนาะ สร้างเฮ็ดหยังครับเนี่ย
สีครับ
สร้างสีครับสร้างสีเพิ่นได้เข้าเก็บสีในโบสถ์นะครับเนาะ กระเบื้องนี่ก็ได้ปูใหม่เด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นกระเบื้องในโบสถ์นะครับ นี่ก็แต่งสีเติมสีใหม่ภาพวาดก็ได้ภาพวาดใหม่แล้วนะครับเนาะ อยู่หลังพระประธานเพิ่นก็ได้วาดภาพใหม่ ทาสีฟ้าติครับช่าง
นี่ครับ
โอ้ โอ้แต่งสีพวกนี้ติครับ ปู สร้างเพิ่นก็ได้เก็บสีนะครับเนาะ เป็นด้านหน้าโบสถ์เด้อครับเด้อ ครับก็ใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือบุญเป็นบุญบารมีของ FC สุผู้สุคนนะครับเนาะที่ได้ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ ก็มีหอระฆังครับหอระฆังก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเนาะ กับปู่สังกระจาย ครับปู่สังกระจายก็เสร็จสิ้นแล้วครับก็องค์ ปู่พญานาคก็เสร็จสิ้นทั้งสององค์ก็เหลือแต่บูรณะโบสถ์กับก็เก็บกระเบื้องนะครับเนาะเก็บโบสถ์ เพิ่นจะ เก็บงานครับ ขั้นตอนต่อไปแม่ครูเพิ่นก็ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิพาสร้าง คือประตูโค้งนะครับเนาะ ครับก็บ่รู้ว่าตอนใดก็มาลุ้นไปว่าสิได้สร้างตอนใดครับก็เพิ่นก็มี แผนแล้วครับก็ได้คุยกับช่างเพิ่นแล้วแต่ก็รอแต่โชคแต่ลาภครับบารมีจากปู่ครับ ไปสิได้สร้าง มันก็ใช้งบหลายเนาะครับเนาะ โชคหมานบ่สร้างเดือนไอ้งวดเมื่อกี้เนี่ยครับ
ครับ
โชคอยู่บ่ครับมีโชคอยู่บ่
ครับ
ได้ตัวใดครับ
ได้159ครับผม
โอ้159 3ตัวเลยบ่
ครับ
ป๊าดได้มาแต่ไสครับ
อีกา
อีกา
กาห้องบอกเนี่ยกามันกาอยู่ต้น
กาฮ้องอยู่ไสครับ เอ้า โอ้
เนี่ยบักนี่แหละคือผู้เดียว
ติ
159ตรงๆเลยเพิ่นบอก
โอ้งวดนี้มาฮ้องไปครับนี่
บ่ครับบ่มาโตอยู่
โอ้มาฮ้อง159
แม่นบ่ขึ้นบ่ลงเลยตรงๆเลยโอ้แน่นอนว่ะ
ได้หลายปานใดล่ะครับ
มันถือ30 บาทหนึง
โอ
แต่ผมไว้ซื้อ
้
ผมโทรไปหาเจ้ามือก็ ติดบ่รับสาย
โอ้นกกามาฮ้อง159
เออ
โอ้งวดนี้สิมาถ้าฟังกาฮ้องอยู่เด้อครับ159ติ
เอวเหมือนมาอยู่มื้อนั้นว่าจังสิมาอยู่นั่นสิว่า
ติ
มาฟังอีกอยู่ว่าซั่น
โอ
บอกกันอ้ยู่
เอาครับ สร้างเพิ่นเฮ็ดงานอยู่วัดนี่เนาะครับเนาะ ครับเพิ่นได้ยินเสียงกาฮ้องมาบอก159 3ตัวตรงๆเลยครับก็มาลุ้นว่างวดนี้กาสิมาฮ้องให้เราฟังอีกบ่ครับ มื้อนี้บ่มาฮ้องนะกาเนาะ
ครับมาอยู่
ครับ สร้างอิหยังครับนี่ชื่อว่าสร้างชื่อว่าสร้างใดครับ
ผมว่า
ครับผม
ชื่อแดงครับผม
สร้างแดงเด้อครับเด้อที่เพิ่นได้โชคได้ลาภกับกาที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่วัดปู่เททองมาฮ้องบอกเลข159ครับคนสิมีดวงเนาะครับเนาะ ครับ <laughs> ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อครับ 159เพิ่นได้งวดที่แล้วเตรียมๆ3ตัวเลยครับเสียงกาฮ้องอยู่หน้า ปู่พญานาคหรือว่าหน้าองค์ปู่สังกัจจายน์นะครับเนาะ แต่งวดนี้เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ฮ้อง ครับงวดนี้เพิ่นยังทันได้ฮ้อง ครับก็มาเบิ่งพุ่งปู่สังกัจจายน์ต่อนะครับเนาะได้ยินปู่ว่า ของดีอยู่พุ่งปู่เนาะครับเนาะเห็นแต่วงกลมๆนี่แหละครับทั้งช่องเห็นแต่วงกลมๆนี่แหละ ครับ วงกลมๆปูก็เป็นเก้านะครับเนาะปูใหญ่ก็เป็นเก้านี่สิแม่น90บ่ครับ พิจารณาเบิ่งคักเด้อครับเด้อ เพราะว่า90เฮาก็ตามมาหลายงวดแล้วแต่ก็ยังคันได้ออกเนาะครับเนาะแต่ว่าปู่ว่าของดีอยู่พุ่งปูพุ่งปูก็มีแต่วงกลมๆนี่แหละครับนี่ เป็นคือเลข0ปูก็คือเก้านะครับเนาะว่าเพิ่นเป็นปูใหญ่ครับ เอาซ่องตีให้ไปเลยครับ90ครับ เพราะว่ามาเบิ่งก็บ่เห็นหยังนะครับเนาะเห็นแต่แนวเดียวกลมๆอยู่หม่องสะดือเพิ่นล่ะครับ ก็ตีเป็น0เนาะครับเนาะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่อง ยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับสำหรับ1มกรานี่โอ้1กุมภาพันธ์นี่ก็ขอ FC สุผู้สุคนสุขๆมันๆดำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับเด้อคิดหยังให้สมมาตรปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ